ทุกคนเบื่อไหมครับ เวลาที่ดูคอนเทนต์ต่างๆ ฟัง The Ghost หรือฟังเพลงยาวๆ แต่ดันเจอโฆษณามาขัดจังหวะให้เสียอารมณ์ ผมขอแนะนำนี่เลยครับผม YouTube Premium ในราคาถูก หกสิบเก้า บาทต่อเดือน จากราคาปกติ สองร้อยเก้า บาท ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ คุณภาพเสียงที่ดีกว่า และสามารถปิดจอในขณะเล่นได้อีกด้วย สามารถใช้อีเมลตัวเองต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดเวลา มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สำหรับท่านที่มีอยู่แล้วก็สามารถย้ายมาอยู่กับเราได้ สมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทให้เลยฟรีๆ เพียงแค่สแกน ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ และพิเศษสำหรับคนที่บอกมาจากช่อง Poppulu ก็ลุ้นรับเงิน ห้าหมื่น บาททุกสิ้นเดือน รับประกันจากทางช่อง Poppulu ได้ชัวร์ และอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ เอ็น เอฟ Theater หากใครที่ต้องการซื้อขาย ไอ ดี FC Online ต้องที่นี่เลย เพจซื้อขาย ไอ ดี เกม by o Shop บริการรับซื้อและขาย ไอ ดี FC Online มีทั้ง M ล้วน ทีมพร้อมเล่นของใหม่อัปเดตตลอด ปลอดภัยไม่โกงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมยังมีบริการรับดึงนักเตะขายยากและบริการโอนเอ็มอีกด้วย และที่สำคัญตอนนี้ทางเพจมีเว็บไซต์สำหรับซื้อ ไอ ดี แล้ว ชื่อเว็บไซต์ o Shop ใครที่สนใจสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม โอเคครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาอยู่กันในกิจกรรมครับ Triple Reward บวกแปดนะครับผม เป็นกิจที่ได้เสื้อคานิวาลด้วยนะ เออ ว้าวไหมล่ะ เสื้อคานิวาลนะครับ ก็เป็นการสุ่มเหมือนเดิมนะครับ สุ่มพวกนี้ได้ตั๋วนะ เพื่อมากดตรงนี้เป็น เอส พี แอล All Premier League เอฟ เอ All Premier League แล้วก็ แอล แอล All Premier League นะครับ ประมาณนั้นเนาะแล้วก็รางวัลผู้การ หนึ่งพัน เหรียญนะครับ ได้ แอล แอล เอฟ เอ เอส พี แอล stat หนึ่งร้อยหกบวกแปด ก็คือ การันตีแน่ๆ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ของ Premier League ประมาณนั้นนะครับ โอเค ก็ไป จัดไปหนึ่งรอบแล้วกัน อ่ะ ไป จัดไป หนึ่งพัน เหรียญ โอเคครับ ใบเนี้ย มัน มัน มันทั้งกิจมันลุ้นอยู่ใบเดียวเนี่ย ใบนี้ใบเดียวเลย ถ้ามันลั่นแล้วมันขายออกนะ มันลั่น ผมว่ามันลั่นแน่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ต้องขายออก หรือไม่ก็ถ้าได้ไอ้นี่มาเป็นลิสิต เอส พี แอล มาคือดีเลย จะได้ไม่ต้องไอ้นี่ เดี๋ยวเราเปิดหัว สองร้อย แล้วแล้วกัน รอบแรก สองร้อย นะ พร้อมแล้ว ไปครับ สองร้อย รอบแรก โอเค สิบตั๋ว อันนี้ถูกไหม เหมือนคิดอยู่ว่าจะให้อะไรดี สิบตั๋วถูกไหม มันต้องกดเลยปะ หรือว่า เก็บ เก็บทีเดียวใช่ไหมครับ แล้วค่อยกด อ๋อสามเออเมื่อกี้ว่าไม่คุ้มหรอกทียี่สิบคุ้มว่ะ อ้าวบางทีก็ออกบางทีก็ไม่ออกเนาะโอเคไม่เป็นไร อ่าหนึ่งตั๋ว สองตั๋วเออเนี่ยทีละนี้มันก็ดีเหมือนกันนะ มาบ้างไม่มาบ้างเนาะ สามตั๋วบ้างเออมันก็พอโอเคเอาลุ้นบวกแปดข้างในมาได้ไหม คือทั้งกิจอะมันไม่ต้องลุ้นอะไรเลยเว้ยมันไปลุ้นการ์ดใบร้อยหกใบเดียวเลยอะทั้งกิจอะ ใบสุดท้ายใบเดียวเลยเว้ยที่ได้ลุ้นมันก็มาบ้างไม่มาบ้างวะ ยี่สิบสี่ตัวเอง มันต้องได้ประมาณเท่าไหร่วะห้าสิบ ทีละสิบไปเรื่อยๆเนาะ เอ้ยมีบุกแปะข้างในให้ป่าวะ บุกแปะหายมั้ง เฮ้ย ตัวหายด้วยบุกแปะหาย สองตัว สามสิบห้าตัวแล้วตอนนี้ <coughs> ไหวป่าวะเนี่ย สามสิบหกตัวแล้วครับสามสิบแปดละ มันต้องประมาณเท่าไหร่ห้าสิบได้ไหม สี่สิบเอ็ดละประมาณห้าสิบกว่าตัว เออ สี่สิบสามละ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่เจ็ดก็ประมาณห้าสิบตัวกว่า สี่แปดสี่เก้าเนี่ยห้าสิบละ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบตัว มันก็พอได้นะ ห้าสิบสอง ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้าอ่ะสุดท้ายละ ห้าสิบห้าตัวครับประมาณห้าสิบห้าตัว อ่ะสุ่มตรงนี้เลยใช้ทีละห้าเนี่ยมันก็กดได้ประมาณสิบรอบใช่ไหม เออกดได้สิบรอบไปกดเลยแล้วกัน กดได้สิบรอบ ดูทรง แอล แอล มาเยอะ อ่ะไปแล้วใบหนึ่ง แอล แอล ใบเนี้ยไอ้สามใบเนี้ยใบไหนได้ลุ้นสุดวะ เอ พี แอล เหรอ เอ พี แอล คือได้ลุ้นสุดแล้วใช่ไหม คือมันเป็นใบอื่นก็ได้ที่มันเป็นลุ้นบวกแปดอะแบบปีโหดอะ ก็ได้นะเว้ย ไม่ต้องเป็นปีเนี้ยอะไรประมาณนั้นอะ เป็นใบอื่นลุ้นบวกแปดแบบเออเก้าแปดลุ้นบวกแปดอะไรเงี้ยเออยังพอโอเคนะเว้ย มาใบนี้โอ้โหแบบการันตีก็จริงเป็นอจริงแต่อพรีเมียร์ลีกด้วยนะโอ้โหล็อกพรีเมียร์ลีกซะด้วย เอามาเหลือยี่สิบสุดท้ายละ ไอ้บวกแปดข้างในนี้ก็ไม่ออกนะ ตรงเนี้ย มา มากี่ใบวะเนี่ยสี่ห้าใบปะ สิบสุดท้ายแล้วครับ สุดท้ายแล้ว ไม่ครบ ขาดใบท้ายนิดหน่อย โอ้ตัวเดียว <laughs> แลกทำไมวะ <laughs> โอเค มานี้เดี๋ยวไปดูข้างในเกมกันไป โอเคครับรับการ์ดกันมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูการ์ดต่างกันว่าได้เท่าไหร่นะครับไป เปิดไป อุ้ยก็ ประมาณมีสองแสนกว่าแล้วนะเนี่ยเป็นหลัก สองสามแสนอยู่นะตังค์ได้เยอะอยู่ ประมาณสองแสนประมาณนี้ครับ ใส่เดอะบอยหลุดมาตัวหนึ่งว่าเดอะบอยออกคอยดูนะ มาท็อปเจ็ดสิบหรอบวกห้า มีเดอะบอยแวะมาตัวหนึ่งว่ามาแน่เลยวะไป รู้สึกทำแม่งทำแม่งว่าเดอะบอยมันจะออกว่ะ โอเคโปรตุเกส รูเบนดีอาร์ต เฮ้ยขายได้ป่าวะ อุ้ยสองแสน ขายได้ปะ อุ้ยจะขายได้ดีเลยนะรูเบนดีอาร์ต รูเบนดีอาร์ต ร้อยเจ็ดบวกห้าครับยี่สิบสาม ยู ยี่สิบสี่ ที วาย ทั้งสองอัน พร้อมแล้วกดไป ยี่สิบสี่ ที วาย หลักเลยได้ปะ ยี่สิบสาม ยู ว่าละ กูไฟใครวะ พอซาเฮ้ยโดกูโดกูเฮ้ยซิตี้มาสองตัวแล้ว <laughs> เจ็ดบุญ เต็มใช่ เยเรมี่โดกูซิตี้มาสองตัวละ ก็ถือว่าผู้ไปเยอะอยู่นะแต่มันเป็นตัวราคาแพงไงตัวบั๊กด้วยเปล่าไม่รู้นะ มาที่ เอฟ เอ ครับเฉพาะพรีเมียร์ลีกด้วยนะ มันจะได้เกินอย่างที่เราคิดไหมทีละใบไป เอฟ เอ สเปน ซี บี เฮซุสนาบาส โคตรล็อก มีแค่นี้ไม่มีมากกว่านี้ ล็อก มันมีอยู่แค่นี้จริงๆเว้ยตัวมันไม่มีมากกว่านี้เลย เออมันล็อกครับ อ่ะไปดูใบต่อไปเลยอ่ะ แล้วก็เต็มตลาดอะขายไม่ค่อยจะออกแต่คนเอาเป็นอะไรอยู่นะไอ้พวก stat ประมาณนี้ อาเจน อาเจนซีบีใครวะ เพเซล่าอะไรน่ะอ๋อโลโหนะไม่ไม่มันวนแบบเดิมเห็นปะ ที่เป็นที่เคยอยู่พรีเมียร์ลีก เห็นปะ เฮ้ยถ้าอาเจน เอฟ พี แอล ก็ลีซันโดมาติเนสนะ แต่มันจะมาหรือเปล่า <laughs> ไปไปต่อไปเลย เหมือนเดิมอะล็อกจริง อังกฤษเฮ้ย ลาลาน่า ไม่มีทางเจอหลาด นะดูดิเห็นปะ หนึ่งสาม เหมือนเดิมเห็นปะ อ่ะสุดท้าย เจอหลาดแลมพาร์ดก็ได้นะอยู่อยู่พรีเมียร์ลีกแต่ไม่มา เอาไปต้มโมเรโน่ ร้อยสิบสี่ มันล็อกใช่มันจะวนๆอยู่ประมาณนี้แหละมันไม่มากกว่านี้หรอกมันวนๆอยู่แถวนี้นี่แหละ L O L ครับพี่น้องครับ ไปแลกกันเลยไป ตัวอะไรล็อกบ้างวะเพซิน่าบาฮิมดีอาร์ตหรอ ไม่เคยอยู่บาฮิมดีอาร์ตเคยอยู่ เควินปินโบเต็งหรอ โอ้โหกากกว่าเขาเลยไอ้นี่เคยอยู่อะไรอ่ะ เคยอยู่พรีเมียร์ลีกด้วยเหรอวะทีมอะไรวะไม่รู้แต่น่าจะเคยแหละ ไปบายไอดีต่อไอ้บายต่อไปจะบอกไอดีต่อไป ปินโบเต็งนิวคาสเซิลมะคุ้นๆอยู่ มันผู้ไฟนะแต่ว่าอิตาลีใครวะ สกามาก้า สกามา เฮ้ยมอยซี่เคนเฮ้ยแสนอยู่นะ อันนี้เคยอยู่อะไรวะเนี่ย เวสต์แฮม เฮ้ย ใช้ได้อยู่นะแสนห้า แหวกสุดเลยปะเนี่ยกูเนี่ย อันนี้ก็ล็อกเหมือนกันใช่แต่ว่าน่าจะแหวกว่าแสนห้าได้อยู่นะ อ่ะไปไปต่อไป อ๋อเอเวอร์ตันอ๋อโอเคครับ เฮ้ยแต่ก็แสนห้าก็โอเคนะ เบลเยียม โอลิกี้ เฮ้ยไม่ใช่ อ่าใช่ด้วย ที่ว่าเป็นบัตชูยี่บัตชูยี่ก็ยังแพงอยู่บัตชูยี่แต่ไม่รู้ limited ป่ะ โอลิกี้เป็นไง ไปไปสุดท้ายละกดเลยครับ L L ใครมา ฝรั่งเศสซาลิบาเฮ้ยซาลิบาหลักแสน เฮ้ยอ๋อเจ็ดหมื่นแล้ว <laughs> ถูกกว่าเดิม เฮ้ยก็โอเคนะอันนี้ถือว่าใช้ได้อยู่ เออเจ็ดหมื่นบ้างไอ้นี่บ้างแสนบ้างก็ได้อยู่นะ เอส พี แอล สี่ใบ มันจะมีพวกเอ็นคุณครูอะไรอย่างนี้ออกมาไหมเทอร์เนอร์เนี่ยเดี๋ยวรอดูเลยเทอร์เนอร์มาแน่ ฮาโลบาเทอร์เนอร์คอยดูไปใบแรก สวัสดีฮาแลนด์เฮ้ยใช่ป่ะ เบลเยียมโอ้โหลิกี้เฮ้ย ลูกากูได้นะถ้าเป็นลูกากู แต่ไม่มาหรอก <laughs> มันเป็นลูกากูได้นะสี่แสน แต่มันไม่มา ไปไปต่อไป มา อ้อนั่นไง กูข้ามเลย กูข้ามเลย กูข้ามเลยมันมาจนได้ ไปไง เทอร์เนอร์ อองเคเทียด้วยนี่หว่าเออเทอร์เนอร์อองเคเทีย โอลิกี้ เวดีก็มีเยอะนะไม่ให้เลยให้แต่ตัวกากไอเวนไปไปต่อไป ได้กันหมดอ่ะเทอร์เนอร์ทั้งเซิร์ฟอ่ะจริง เทอร์เนอร์เป็นร้อยตัวแล้วนะเป็นพันตัวแล้วนะดูทรงอ่ะ โปรตุเกส ฟาบิโอคาวันโยเหรอ โอ้ฟาบิโอเออนั่นไงว่าละ โปรตุเกสก็มีประมาณนี้ มันร้อยสิบสี่ล็อกเลยมันไม่ให้แพงเลย ไปสุดท้ายครับ สุดท้ายแล้วครับพี่น้องครับ หลักแสนได้ปะ ไอ้เปาโลเปสปะ <laughs> ตัวที่คุ้นเคย เอามาเก้าแปดนี่ก่อนแล้วกัน แอล เอ็น ไปเลยจบๆไปไป ไปครับ บี ที บี ว่ะเฮ้ย ฮอลแลนด์ ซี เอ็ม ใครวะ กุลิตเหรอ อุ้ยเซดอฟสามหมื่นห้าโอ้ยกุลิตมา ซี เอฟ นี่ว่ะผิดอัน เซดอฟได้อยู่พอได้ ประมาณนี้อยู่แล้วเก้าแปด ร้อยหนึ่งหกแปดกดไลค์ให้ด้วยนะใครยังไม่ได้กดกดไลค์ให้ด้วย พร้อมแล้ว ขอ เอช จี ยี่สิบสาม เอช อาร์ เนี่ยจะดีมากเลยไป หลวมตัวมาเปิดได้ไงวะไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันวะไปเนี่ย อาร์ ที เอ็น กูว่าแล้ว เยอรมัน อุมเมลปะ ไม่น่าใช่ คิดอะไรอยู่วะ คิดอะไรอยู่วะ อันนี้คือเราคิดอะไรอยู่ ร้อยสามหกถึงแปดเฮ้ยนี่มัน stat ร้อยสามเลยนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ย แต่มันจะได้ตัวดีหรือเปล่า อาร์ ที เอ็น กับยิบ อาร์ ที เอ็น ไม่ต้องเอาปีเดียวเลยนะเอาอันอื่นได้หมดยกเว้น อาร์ ที เอ็น อ่ะ พร้อมแล้วไปครับพ่อแม่พี่น้อง อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ อาร์ ที เอ็น เอส พี แอล เอ้ามีมีด้วยเหรอวะ โปรตุเกส ใครวะ อ๋อ กอนซาโลเกเดสแปดก็ไม่ได้ร้อยสิบเก้า ใบนี้ก็ล็อกอีก สุดท้ายแล้วเหรอนี่ มา ไปสุดท้ายครับ เอส พี แอล เอฟ เอ แอล แอล ครับผมเฉพาะนักเตะพรีเมียร์ลีก นูเนส อะไรพวกนี้อ่าถ้าเป็นเปริสิตมาได้ก็จะดีเลยนะ เอส พี แอล เพราะอยากได้เข้าบาเยิร์นอยู่ เปริสิตตัวเดียวที่อยากได้เลยตัวอื่นไม่สนใจ จะได้หรือเปล่าไม่รู้ พร้อมแล้วทุกคน สาม สอง และหนึ่งครับเปริสิต ไปฮาแลนด์ก็ได้นะถ้ามา ไม่เอาหลุดโอ้ย เอฟ เอ โอ้โหเรียบร้อย อังกฤษ ที บี ใครวะ โซแคมเบล อุ้ยล้านหก ได้ปะ ได้ปะขายได้ปะ ขายได้ปะ ได้ปะ โอเคปะโอเคปะ บอกแล้วแล้วร้านมาไปท้ายใช่แต่มันเต็มตลาดเนี่ย กูต้องไปหาคิวอีกแล้วเหรอ ต้องแบบพยายามไปดันต่ำกับเขาแย่งกับเขาอีกแล้วเหรอ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปราคากันเนาะว่าได้มาทั้งหมดเท่าไหร่นะครับไปดูกันไป ครับทุกคนนะประมาณนี้ที่เราสรุปเนาะก็รวมๆมันได้ประมาณ สองล้านล้านเลยนะสามสองประมาณสองล้านล้านแน่ๆประมาณนั้น แคมเบลก็มาล้านแล้วอันนี้ก็รวมๆประมาณสองล้านล้านครับ เอ็มมันได้เยอะจริงแต่ว่ามันขายไม่ออก เนี่ยดูดิ ไม่มีคนรับมันต้องเผลอๆไปตั้งต่ำมันดันราคากันลงอีกประมาณนั้นโอ้โห นะประมาณนั้นครับ ดี อาร์ ก็คนเปิดเยอะก็ขายไม่ออก ก็เดี๋ยวค่อยๆดันลงไปน่าจะได้อยู่ ไวเซคีนด้วยก็ด้วยเหมือนกัน เนาะ ประมาณนี้เลยนะมาเปิดให้เป็นแนวทางกันนะครับ สำหรับการ์ดใบนี้ ก็ลองลองพิจารณากันดูเนาะว่าควรจะเปิดกันไหม นะครับผมหรือจะไปรอกิจหน้า แต่ใจผมดูทรงแล้วน่าจะต้องไปกิจหน้าแล้วล่ะเพราะมันไม่น่าไหวแล้วตอนนี้ ครับผมทุกคนประมาณนี้กันใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามนะครับก็ฝากกดกันด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบายครับ
Upside down.